สวัสดีค่ะคุณแอร์
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
อ่าคุณแอร์ขาวันนี้มี
ับ
เออ
อะไรคะคุณแอร์
อืม
คือวันนี้หนูจะมาปรึกษาเรื่องของเพื่อนร่วมงานค่ะคือตอนเนี้ยหนูจะลาออกงานเพราะเพื่อนร่วมงาน
ลาออกเพราะเพื่อนร่วมงาน
ทำไมคะเขาทำอะไรคะ
<laughs> คือหนูต้องเกริ่นก่อนว่าออฟฟิศหนูอ่ะมันเป็นออฟฟิศที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าไงคะออฟฟิศในฝันของหลายๆคนนะคะพี่
อืมครับ
อืม
อืม
แล้วทีเนี้ยก็คือก็คือว่าใครจะลางานหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาคือก็ลาได้ทุกคนคุยกันได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องของเรื่องคือเพื่อนร่วมงานหนูคนเนี้ยเขาลางานสองอาทิตย์
อืม ไปไหนอะ ทำไมไปยาวจัง
เขาไป ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะไป
อาๆค่ะ
อ่า
ดิสนีย์ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะฮะฮะ
ค่ะแล้วทีเนี้ยมันมีงานเร่งที่ต้องทำให้เสร็จแล้วทีนี้เจ้านายค่ะก็เลยบอกให้หนูอะทำงานแทนเขาไป
ค่ะ
อ่าเพราะเขาลา
ก่อนตอนระหว่างที่เขาไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ได้หนูก็ทำไปปกติก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แล้วพอเขากลับมาเขาไม่พอใจที่หนูทำงานแทนเขาไปนะคะพี่
ฮะ ไม่พอใจเขาเขาใช้คำว่าอะไรฮะ
หนูก็เลยงง คือตอนแรกเขาก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรตรงๆนะคะแต่เขาก็แบบมีท่าทีสีหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จ้ะ
คือคือโดยส่วนตัวเขาคือแบบเขาก็เป็นคนที่ขี้เหวี่ยงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยค่ะ
อ่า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 
ก็เลยแบบเออเขาคงจะหงุดหงิดอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไม่ได้เราก็ไม่ได้ถือสาอะไร
อืม ใช่ค่ะเพราะหนูก็ไม่คิดว่าหนูทำอะไรผิดอะไรเงี้ยด้วยพี่
เออเออเอออืมอืม
อ้าว เขาน่าจะขอบคุณนะความ
อืม
ก็ใช่
จริง
เออมีคนมาช่วยงานแต่ตัวเองไปเที่ยวนะ
ฮะ ก็ไม่ได้ขอทำนะฮะเขาก็
ใช่ ค่ะ
เขารู้ไหมว่าเจ้านายให้ทำไม่ได้ทำเองหนูไม่ได้อยาก
อืม
เขารู้ค่ะพี่
ทำ
อืม
อ๋อแต่วีน
หนูก็เลยคิดว่าเพราะเขาเพราะเขาอาจจะรู้ว่าเจ้านายให้ทำเขาก็เลยพูดอะไรมากไม่ได้ด้วยแล้วทีเนี้ยหนูอะ
อ่า
ดันไปได้ยินที่เขาคุยกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งในออฟฟิศนะคะว่าประมาณว่าแบบหนูอะไปเจองานเขาอะไรเงี้ยพี่
ครับ เออเดี๋ยวขอถามเรื่องของรูปแบบงานมันมีเรื่องของค่าคอมหรืออะไรที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วเขารายได้หายไปอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
ไม่มีค่ะ
อืมมันจะวีนอะไร
หงุดหงิดอะไรวะ
อืม
แล้วคืออันนี้คือทำให้คุณ
อืม
<laughs> จะลาออกเลยเหรอคะสาเหตุนี้เหรอคะ
คือตอนแรกอะก็ไม่สนใจค่ะก็ก็แบบเออก็ช่างมันเถอะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปหลังๆมามันก็เริ่มแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วบอสก็แบบเออพอเราพอบอสพอบอสอะก็คือแบบประมาณว่าแบบพอเราเห็นว่าเราทำได้แกก็เลยแบบใช้เรามั่งใช้เขามั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่ะงานเริ่มเริ่มไหลไหลมาทางเราละ
อ่าใช่งานงานก็เริ่มไหล
ซึ่ง กลับมาที่รูปแบบงานเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเนี่ยฮะงานเขาก็เบาลงด้วยซ้ำปะ
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
เออประหลาดเนาะ
ค่ะ
อืม
และ และใด ๆ ไม่รู้เหมือนกัน พี่มีความรู้สึกว่าการลาออกเพราะเขาคนนี้
ไม่
ไม่คุ้มค่า
ไม่ไม่ได้ไม่
เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิตอนนี้น้ำหนักยังไม่ได้ถึง
แก่การลาออกเลย
ไม่
อืม
กับต้องเออ
สมเหตุสมผลพอเลย
แล้วแบบว่าแบบแบบบุญค่ะพี่คือแบบว่าหนูอ่ะ
แบบบุญ
ก็แค่กำลัง plan ๆว่าจะลาออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็หนูก็ไปคุยกับเพื่อนอีกคนนึงอย่างเงี้ยว่าหนูเออหนูหนูคิดว่าหนูน่าจะไม่อยู่ต่ออะไรเงี้ยค่ะแล้วปากคุณก็คือบอสมาได้ยิน
ครับ อืมแล้วบอสว่าไง
บอสก็เรียกหนูไปคุยแล้วก็ประมาณ
อ่า
ค่ะ
ว่าแบบ
จะออกทำไม
ให้ตัดสินใจใหม่อีกทีนะหรือว่าจะลาออกจริงเหรออะไรอย่าง
อ่า
อืม
เงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก็คือหนูอะที่ว่า หนูควรจะออกไปเลยแล้วก็แบบไม่ต้องพูดอะไรหรือว่าหนูควรแบบจะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ลาออกหรือว่าไม่ควรไม่ควรลาออก
อ่ะก็คือจะบอกเลยแล้วลาออกหรือจะลาออกไปเงียบๆหรือไม่ควรลาออกใช่ไหม
ค่ะ
หรือไม่ควรลาออกแล้วก็ถ้าเกิดว่าอย่างช้อยที่สามค่ะคือถ้าไม่ลาออกแล้วคือ
สาม
มันจะทำยังไงกับ เหตุการณ์พวกนี้ได้บ้างแบบที่ทำให้เราแบบไม่รู้สึกว่าเหมือน เหมือนมันเล็กๆแต่ว่ามันพอมันโดนบ่อยๆเข้ามันก็เป็นพลังงานลบกับเราอะค่ะพี่
อืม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 
อืม ๆ ค่ะ
โอเคอ่ะถามใครก่อนครับ
อืม พี่เผือกก่อนก็ได้ค่ะ
แล้วมีงานใหม่ยัง
ยังค่ะ
อ่ายังอย่าเพิ่งลาออกฮะ
อืม
ถ้าจะไปจริงๆต้องมีทางไปที่แน่นอนแอร์อย่าอย่าลาออกเอาไปทิ้ง ว่างๆแล้วค่อยหา เราไม่ควร ทิ้งรายได้ตัวเองกับแค่ความรำคาญตรงเนี้ยแล้วเราเราคนที่เจ็บคือเราเราออกไปเนี่ยถามว่า เขาได้รับบทเรียนอะไรไหมพี่ไม่เชื่อว่าเขาจะได้อะไรนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าจะออกแอร์ควรมีทางไปที่แน่นอนเอาเป็นว่าสิ้นเดือนนี้ออกเริ่มงานที่ใหม่เลย อันนี้พี่พี่โอเค นะ
อืม
เอ่อแต่ถ้ายังไม่มี อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง
อืม ค่ะ
เออแล้วทีนี้ไอ้สามข้อแรกที่ว่าจะไปแล้วแล้วจะบอกอะไรไว้ไหม สมมุติว่าจะไปแน่ๆระหว่างไปเงียบๆกับไปแบบทิ้งระเบิดไว้เป็นพี่พี่ทิ้ง
อืม
เป็นพี่พี่จะบอกว่าปัญหาคืออะไรที่ที่หนูออกแล้วก็เนี่ยหนึ่งสองสามสี่แล้วรำคาญใจหนู ไม่จำเป็นต้องอดทน กับอะไรแบบนี้หนูมีงานที่ใหม่แล้วค่ะ
อืม
เออก็ฝากพี่เอาไว้ว่าเออวันนี้พี่ก็ได้ รักษาพนักงาน ที่ ดีมากๆไว้คนนึงแต่ลาบ่อยแค่นั้นเองค่ะแล้วหนูไปเองค่ะอืม
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้เขาก็แบบว่า เขาก็ขอลาอีกแล้วอาทิตย์หน้าก็คือเขาจะลาอาทิตย์หนึ่งไปเที่ยวเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เอ๊ะ โควต้าเนี่ยเท่าที่เคยพี่เคยอยู่งานประจำมันลาได้สิบสองวันนะเดือนละวันใช่ไหมพักร้อนอ่ะ
อืม
เขาลาอะไรอ่ะ
เขา เขาก็คือแบบก็คือลาเฉยๆเลยก็คือก็คุยกันว่า ถ้าเกิดว่าลาเกินโควต้าก็จะหักเงินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
หักเงินเดือนไปอ๋อโอ
ใช่ค่ะ
้
อืม
ก็นี่แหละครับก็บอกหัวหน้าว่า ก็ยินดีด้วยค่ะก็ก็ก็ได้รักษาพนักงานดีๆเอาไว้นะคะแต่ว่าหนูไปดีกว่าค่ะหนูอาจจะไม่เหมาะกับกับอะไรแบบนี้ก็จะไปก็ได้แต่ว่าต้องมีทางหนีที่ไล่แล้วหนูต้องคุยกับที่ใหม่แล้ว
<chuckles> อืม
อืมนะอันนี้คือทางเลือกของพี่ครับ ครับ
คนต่อไปค่ะน้องแอร์
ใครก็ได้นะคะพี่
ใครก็ได้อ่ะ
อ่ะงั้นพี่ต้นต่อนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อแม้ว่าน้องแอร์จะพูดว่ามันเป็นเรื่องรำคาญใจ แต่สำหรับพี่ถ้าถ้าให้คิดจากมุมมองพี่พี่คิดว่าเลเวลที่น้องแอร์เจอไม่ควรออกค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ออกนะ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พี่ว่าจัดการได้นะ
อืม
พี่จะออกก็ต่อเมื่อ หัวหน้าให้ทำงานแทนอีนั่นจน จนแบบไม่ไหวแล้วแล้วยังจะให้กูทำอยู่นั่นแล้วก็ให้อีนั่นลางงานอย่างเงี้ยพี่จะออก
อืม
อืม
เหมือนแบบหัวหน้าไม่แฟร์อะ
ซึ่ง
เอางานมาให้ทำแล้วสมมติเงินก็ไม่ขึ้นให้แล้วเราต้องทำงานโหลดอยู่คนเดียวแต่ให้คนนั้นไปเที่ยวแล้วไม่ว่าอะไรมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพี่ถ้าไปคุยกับหัวหน้าแล้วหัวหน้าไม่เปลี่ยนพี่จะออกเพราะถ้าตัวเองรู้สึกว่าทำอันนี้แล้วมันโหลดด้วยอ่ะ
อืม อืม อ่า
หนูรู้สึกไหมหรือว่าหนูว่าหนูทำได้หมดเลย
อืม
ถามว่ามันมันโหลดไหมมันก็ค่อนข้างโหลดมาเยอะอยู่เหมือนกันค่ะพี่
อืมก็ต้องบอกเขาแต่พี่แค่รู้สึกว่าอย่าด่วนตัดสินใจออกตอนนี้เพียงเพราะเรารำคาญใจเลยอ่ะ
ค่ะ
งานมันไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะช่วงนี้เศรษฐกิจมัน
อืม
แบบนี้นะลูกนะ แล้วแอร์พูดเองนะว่านี่คือบริษัทในฝันนะ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะพี่คือด้วยความที่ว่าเขา
พี่จะ
เขาไม่ได้ fix เวลาเข้างานด้วย
อืม
อืม
แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบมัน
โอ้มันก็คือ
chill มันดูแบบเออมันดูมี happy happy
หายาก นะ
อืมใช่ใช่
ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ซึ่งเราเราทำไมเราจะต้องออกในเมื่ออีกคนนึงเป็นคนไม่ดีอ่ะแอร์พี่
หายากนะ มันควรออกนะ
อืม
เออมันอ่ะมันอ่ะเราต้องทำงานดีจนเจ้านายบอกว่าอ้าวอีนั่นออกไปเถอะค่ะ
อืม
แล้วมึงมาวีนอะไรอีกแอร์เขาทำงานดีให้เขาอยู่เพิ่มเงินหรืออะไรก็ตามทำไมเราต้องพ่ายแพ้ให้กับคนที่มันไม่ดีสำหรับพี่นะ แต่แต่ถ้าหัวหน้าไม่ดีอย่างเงี้ยไปแก้อะไรเขาไม่ได้แล้วเพราะเขาเจ้าของบริษัทแล้วหรืออะไรก็ตามใดๆอะอย่างนั้นน่ะพี่จะไปหาที่ใหม่ที่มันดีแต่เนี้ยเขาก็คือ
ค่ะ
เลเวลเดียวกับเราหมายถึงว่ามันเป็นสิ่งที่เราจัดการได้อะพี่เลยรู้สึกว่าจะออกทำไม
อืม
อืม ค่ะ
โอ้เสียงหนู
อืม
นะ
อืม
นี่ยังยังงงอยู่เลย อ่ะของพี่อ้อยนะคะ
ค่ะ
ครับ
พี่ว่างานเลือกได้เจ้านายกับเพื่อนร่วมงานเลือกไม่ได้เลย
อืม
นะคะ
ค่ะ
และหนูมั่นใจได้ไงว่างานใหม่ที่ทำงานใหม่ของหนูจะไม่เจอคนประเภทนี้อีก เพราะพี่เชื่อว่าในทุกที่ทำงานจะมีคนประเภทนี้แฝงตัวอยู่เรื่อยๆนะคะและมันไม่มีทางหรอกค่ะน้องแอร์ที่เราจะอยู่แต่เฉพาะสังคมที่มีแต่คนที่ฉันชอบเท่านั้น ไม่มีวัน พี่ถึงชอบประโยคนี้มากที่พี่ไปอ่านเจออะเราเลือกคนที่เราเจอไม่ได้แต่เราเลือกวางเขาไว้ตรงไหนในชีวิตได้ วันนี้น้องกำลังให้คุณค่าของคนคนนั้นเลอเลิศมากเกินไปถึงขั้นทำให้หนูยอมจะไปตกงานก็ได้นะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ว่าต้องปรับ mindset เราเองก่อน ในที่สุดแล้ววันนี้การที่คนคนหนึ่งมานั่งทำงานในพื้นที่ที่แบบมีทั้งคนที่เราชอบมีทั้งคนที่ไม่ไม่ชอบนี่คือเรื่องปกติมากเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ลาออกหนูหนีไม่ได้หรอกสังคมอื่นก็มีมีคนรูปแบบเนี้ยมีทั้งคนเห็นแก่ตัวมีทั้งคนที่สามารถจะโวยวายคนอื่นทั้งที่เอาก็แกผิดไงแกลาเยอะ หรือแม้แต่นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเองก็ทำงานในบริษัทนี้เรายังเห็นเลยว่าคนนั้นทำไมลาเยอะขนาดนี้แล้วคนที่เป็นฝ่ายบริหารเขาไม่เห็นหรอ ที่นี่สามารถลาได้ขนาดนี้จริงๆหรือ
อืม
ในฝัน
ใช
อ่าใช่ค่ะ
่
ในฝันเลย
และถ้าตราบใดก็ตามที่หนูดันก้มหน้าก้มตาทำแล้วดันทำสำเร็จด้วย เอาเพราะฉะนั้นครั้งต่อไปบริษัทไม่ต้องเคลื่อนตัวอะไรเพราะว่าเอ้าอาลาเลยลาเลยนี่ไงแอร์ทำได้เดี๋ยวฝากแอร์ทำ
รับหมดทีนี้
ไม่ได้สิคะเราก็ต้องมีพื้นที่ของเราเองเช่นเดียวกัน เออพี่พี่รู้สึกแบบนั้นนะคะแอร์เราปรับ
ค่ะ
mindset ตัวเองก่อน ว่าการที่หนูจะพูดอะไรขึ้นมาบ้างไม่ใช่ความผิด การสื่อสารคุยกันฟังกันและ ดูฝ่ายบริหารเองก็เป็นฝ่ายที่ค่อนข้างจะให้เกียรติและให้สิทธิ์ลูกน้องพูดด้วยนะว่า
เขาถาม
แอร์เกิดอะไร
อืมเขาคุยเขาถามนะ
อืม
เออแล้วพอหนูเลือกจะไม่พูดกลายเป็นคนที่ คนนั้นเขาพูดก็กลายเป็นว่าทุกคนหันไปมองเขาแล้วก็เอาลาได้อีกลาได้อีกตอนนี้สบายตัวค่ะเกิด mindset ใหม่เกิดขึ้นของทั้งองค์กรคือลาได้เดี๋ยวแอร์ทำได้ อย่างเงี้ย ใช่ปะคะอะไรได้คือได้อะไรไม่ได้ก็ต้องบอกว่าไม่ได้เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
อืม
แอร์สู้นะลูก
อ่านะนะนะ
ครับ อืมโอเคนะ
เราอย่าเราเราอย่า
ค่ะ
จ๊ะ
โอเคค่ะ
เป็นเหยื่อแอร์ไปค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
จ้า
ค่ะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ